ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับครับครูน้อยครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ฮอดแล้วครับที่ว่าการอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ หมูป่าอ้อยมาแล้วนะครับฮอดหมองจอดรถจอดล่าแล้ว หาหมองจอดก็ยากมันแคบนะครับตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นลุยงานกันแตะมื้อคืนนะครับต่อที่ติดตาม นะครับเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็ลุยกันเลยว่าตัวนี้ความคืบหน้าเป็นจังใดไปเบิ่งกันเลย นี่ตลาดตะลี่เนี่ยด้วยนะครับรถล่าจอดทีมงานก็เริ่มพักผ่อนกันละเด้ นะครับเอามาเบิ่งทางเวทีกันครับบัดนี้มาแล้วบัดนี้นึกว่ามันสิมาเห็นเพิ่นยุงยุงยังยังบัดได้แท้เพิ่นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นแล้วแล้ว เพิ่นเนี่ยเข้ากันแล้วเบิดละติ
แล้วนะครับผม
บัดนี้สิไปไสไปอาบน้ำติ
ไปนอนครับอาบน้ำมึงเสร็จครับ
อาบน้ำแล้วพักผ่อนติ
ครับผม
ที่ลี่นอนแม่นบ่ผู้ใดก็ได้บัดนี้
แม่นครับฮ้อนครับ
เอาเราบ่ได้เงิดมนุษย์แล้วครับบัดนี้แล้วเวียกแล้วเด้อครับเอาสู้ๆครับแดดก็ฮ้อน
ครับ
นะครับเบิ่งเวทีเพิ่นนะครับ ว่าน่ะ ตอนนี้นะครับ เท่าที่เบิ่งนะครับมองนี่ก็แคบจักหน่อยอยู่เด้เป็นสนามบาส สนามฟุตซอล นะครับณเวลานี้นะครับณเวลานี้ประมาณเที่ยงนะครับมองเครื่องเล่นเครื่องสอยหลายนะครับ ปวดเสาไฟเวทีเรียบร้อยเด้ ฉากขึ้นเรียบร้อยจอเรียบร้อยตอนนี้นะครับเหลือระบบ ไฟ กำลังติดตั้ง นะครับระบบไฟบีมไฟผ้าอย่างต่างๆ กำลังติดตั้งนะครับพี่น้องครับ เนี่ยทีมงานกับออนไลน์ได้ยินข่าวตั้งแต่ตี 2ว่าสั่น สู่กันมาตั้งแต่ตี 2นะครับ จนป่านนี้นะครับสงาบสะเงย นะครับสงาบสะเงยกันเมื่อยล้านะครับเพราะว่าถือว่าวันนี้ก็คือวันแรกนะครับที่ออกงานภาคสนามเปิดฤดูกาลของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ความเรียบร้อยนะครับประมาณ 80% แล้ว นะครับฉากเรียบร้อยไฟจอเรียบร้อยเป็นบางส่วนเหลือด้านหน้าเวที นะครับ เหลือบ่หลายพี่น้องเหลือบ่หลาย เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะนะครับ นี่ครับก็รอการติดตั้งนะครับพวกไฟ บางส่วนนะครับ จะเป็นหน้าที่ของทีมไฟละบัดนี้ Sound and Light ละบัดนี้ นะครับ ทีมนี้ก็สิรุ่นหมู่เด้เพราะว่าโครงสร้างเพิ่นแล้วก็ทีมนี้ก็จังสิขึ้นมานะครับ ไฟสว่างมื้อนี้บ่ต้องห่วงเลยนะครับเป็นเสาไฟสูงบักเง่เลยพุ่น เสาละหลายแสน นะครับระบบ รถลำโพงก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับไฟด้านนี้ก็น่าจะติดเรียบร้อย นะครับ โครงสร้างเรียบร้อย นะครับ ตู้ลำโพงของ ลุงปิยะนะครับของเสียนนท์นะครับ ระบบเสียงนะครับ ที่ตั้งเรียบร้อย เบิ่ง เหตุการณ์นะครับของคลิปแรกนะครับที่จะให้พี่น้องได้ดูนะครับพี่น้องได้ดูได้ชม นะครับ อันนี้ประมาณบ่ายโมงขึ้นฉากทั้งนี้ก็กำลังสิ ฉากฟังนี่ น่าจะ ฉากน่าจะขึ้นได้ท่อนเดียวนะครับตามเต็มนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจะคับแคบอยู่ ฉากโค้งไหมครับพี่น้องฉากโค้งเนี่ย อาจจะเป็นในส่วนเดียวนะครับ อาจจะเป็นส่วนเดียว เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งคือสิบ่ได้ขึ้นฉากทั้งข้างนี่เนาะมันบ่ เพราะว่าพื้นที่เฮา
พื้นที่บ่ได้ครับ
ลุยกันตะดึกปานใดตีไหน
ตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งมันบ่
ครับผม
กินข้าวเฮามาฮอดตะเว้นปานใด
มาฮอดประมาณสัก6 โมงกว่าๆ
6 โมงกว่าๆพักผ่อนย้ายรถย้ายล่าเขามองเขาพิกัดได้ที่ได้ทางก็เริ่มลุยมาแต่ตีสองฮอดแก้ง
ป่านนี้นะครับ
จนป่านนี้เนาะ สวัสดีครับ อันที่เขาแคบอันมุมข้างนี่บ่ได้ขึ้นแม่นบ่ บ่มีหมองขึ้นเนาะ นะครับฉากโค้งตัวนี้นะพี่น้องนะ ถ้ามือเพิ่นเปิดวงเพิ่นสิมีอยู่หนึงอยู่ข้างลำโพงทั้งพ้นแต่เนื่องจากว่าสถานที่เรามันคับแคบ นะครับ ลงบ่ได้เบิด นะครับ สู้กันคัก ค่อนไหวเท่าไผ เป็นจังไหนเป็นจังไหนเป็นวินเวียนเวียนเวียนบ่
เวียนแล้ว
ฮะ
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาแม่นบ่ เริ่มจะลึง เริ่มจะลึงแล้วบ่
งานแรกครับงานแรก
งานแรกก็ถือว่าเฮ็ดได้ไวเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นงานสองนี่ที่บัดนี้ งานสองก็จังมาลุ้นกันต่อไป หนึ่งต้องแข่งขันในการเก็บเวทีเนาะ แกล้งบ่มื้อนี้
แม่นครับผม
แกล้งบ่มื้อนี้
ก็ แกล้งครับ
แกล้งเนาะ เที่ยวเขาสิลื้อแล้วก็บัก 3-4 โมงพุ่นนี่เนาะ เดินทางไปโคราชอีก เดินทางไปโคราชเอาจังพี่น้องจังเบิ่งนะครับว่า ประสิทธิภาพของทีมเฮาเนี่ย นะครับหลังจากติดตั้งแล้วมื้อนี้มันเป็นงานแรก นะครับตอนเก็บก็ไปต่องานสองมือต่อมือมันสิเป็นจังไดนะครับจังคอยเบิ่งคอยแย่งกันไป นะครับอันนี้คือ เหตุการณ์สถานการณ์ให้พี่ให้น้องในเบิ่งเนาะนะครับโอ้อลังการ พอสมควรนะครับ อลังการพอสมควร อันนี้ก็อยู่ในช่วงของการประดับประดาในเรื่องของฟืนไฟนะครับฟืนไฟแล้วก็มีการซ่อมแซมวัสดุอุปกรณ์ นะครับแน่ เพิ่มเติมกันเข้ามา เป็นระยะระยะนะครับ เอาเบิ่งภาพร่วมมุมกว้างนะครับ หลายๆทีมที่เพิ่นแล้วตัวโครงสร้างเวทีก็ไปอาบน้ำพักผ่อนกันแล้ว นะครับ ไปอาบน้ำพักผ่อนกัน มันคับแคบจักหน่อยนะครับ เพราะว่าการลง นะครับ เพิ่นลงร้านค้าร้านหยังนี่นะครับ เข้ามา เต็มสตรีมอยู่ นะครับก็เนื่องจากว่างานลักษณะประมาณนี้เพิ่นก็มีการขายพื้นที่เนาะคือว่าล่ะนะครับ ของเล่น ต่างๆนะครับเรือใหญ่ นะครับ ของเล่นนะครับหลายนะครับ เต็มบริเวณ นะครับ เต็มบริเวณอ่านมีกระทั่งพี่นะครับ พื้นที่ก็ถือว่าเป็นลานปูนครับ ดีครับ ดีดีดีนะครับ เป็นลานปูน นะครับหมด ห่านมิกทั้งพี่ นะครับห่านมิกห่านมิก ด้วย นะครับ เอาเบิ้งแคบบ่แคบกับเบิ้งเป็นงานฟรีครับมือแรงครับ งานฟรี งานฟรีไม่มีเก็บบัตรนะครับไม่มีเก็บบัตร โอ้ย สิม่วนกันคักหมเลย มีอัฒจันทร์ให้เบื้องอย่างดีผู้ใดนะ อ้อมือแรงสิจองอัฒจันทร์นะเว้ย ต้องเฝ้าจองอัฒจันทร์ไว้ห้องมือแรง เอ้าอันนี้ช่องไหนนี่ช่องไหนนี่ช่องไหนนี่
ช่องไอ้แต้มครับ
ไอ้แต้มบ่
ครับผม
อ๋อไอ้แต้มนะครับนี่มาโพโวอยู่สองคนนี่นี่มีอยู่สองคนฝากช่องนี้ด้วยครับผู้น้อยเด้อผู้น้อยผู้น้อย
พ่อน้อยนะครับ
JO1 Official
ฝากช่องคุณหน่อยนะครับ
เนี่ยโอ้ย ฝากกันไปฝากกันมาอยู่นี่ เป็นกำลังย้ายนะครับย้ายสนามบาส ในบริเวณงานมันก็มี ออกร้านออกหยังครับคือกันเด้อครับ เด้อ นี่ร้านค้า ร้านขายเต็มคือกันนะครับ แนวอยู่แนวกิน ทีมงานบางส่วนนะครับ เบิดพระรานาทีแล้วก็อาบน้ำอาบใน อาบน้ำอาบหนอง พักผ่อนเอาแหง อันนี้ก็มาขายตำบักหุ่งตำบักกอตำกล้วยตำเมี่ยง
พ่อใหญ่คำมอดแมันบ่ค่ะ
บอครับ
โอ้
ครูน้อยครับ
โอ้ นี่แต่เขาว่าซั่นเด้
เขาว่าจังไดแม่
เขาว่าเด้แต่ว่าพูดว่าโหนั่นเด้แล้วอันไทยอันลูกศิษย์
โอ้เราทายอยู่หันคือมันคือกันปานนั้นบอกกับไอ้คำมอด
สิบ่แม่นหรือ
บ่แม่น อันนี้ครับผู้น้อยครับ
พ่อใหญ่คำมอดแล้วไทยอยู่น่ะซั่นนั่นน่านั่นใจ
เอาว่ามีการเข้าใจผิดครับ แก้ข่าวด้วยครับผม บ่รอคือคำมอดปานนั้นนะ มาหาเข้าใจผิดกันยังไงบุพ่อใหญ่คำมอดบุพะนะ สั่งติกล้าว่าพ่อใหญ่คำมอดเนาะบัดนี้ เอาละครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่ซะเกินนะครับเบิ่งบรรยากาศของพี่ของน้อง
เอาอีกครับอย่าฝ่าเอาสำนี
เอ้า ให้พี่น้องข่อยตัวนี้น้องไส้ข่อยตัวเนี่ย โจเจโอ
โบครับ
โอโบ
โบเจวันเจทูครับ
งานนั่นลงฮอดรุ่นแล้วบัดนี้ตกไก่ละหวัดดีแล้วครับ
เนี่ยครับ
พ่อกันไปนะกับแต้ม
แต้มไหนครับ
แต้ม JO2 เจ้านั่นแหละ
ยังไม่ได้เจอครับ
อันนี้เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตีไหน
ตีสามครับ
ตีสาม
ใช่ ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่า
เข้ามาแล้วช่วงไหนถือว่า
นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จดีครับ
ยังบ่เสร็จดี
ใช่
3 โมงเช้า
พอดีมัน
หัวหน้าเจ้าไปใส่
พักนอนย้อนอยู่ในวัด
โอ้ไปนอนในวัด
พักครับ
ผมมีน้ำมาฝากจากโรงงานน้ำดื่มมาให้เป็นหาแพ็คไงเลยอยู่ในหลังรถ เดี๋ยวเพิ่นมาจังบ่าวตุ้ยมาจังเสียมอบ
ได้ครับ
เพราะว่าเฒ่าแก่ลงน้ำเพิ่นสินำคนมาอยู่ นะครับเอาพี่น้องแล้วพอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะครับครับ